เสิ่งหานี้นะครับครูพร้อมกัน EP พหนึ่งใช่แล้วก็อีกท,ที่อยากจะบอกมากกว่านั้นคือคือมันมีอะไรให้ทุกคนได้ดูเยอะเลยที่สำคัญเลยคืออัดอั้นตันใจอยากพูดมากมว่าพ่อครูเขาเนี่ยเขาเขาเป็นพี่พระเอกที่มีพฤติกรรมที่ชวนเงินงงแค่ไหน อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วคืออยากให้ทุกคนได้สัมผัสเพราะว่ามีคนตกหลุมรักพระคุูมากมายทั่วราชอาณาจักรไทยตอนนี้อแต่ใครมันจะมาไปรู้ดีกว่าน้องเขมเออแผลจริงรายละเอียดดีเทลของเขาเป็นคนยังไงอันนี้นอันนี้เนเขาเป็นพระเอกธงอะไรยังไม่รู้ต้องหาคําตอบดูครับครับคุณจะไม่แก้ตัวหน่อยหรออันนี้ผมผมโยนโจทย์นะเผื่อคนดูเขาแบบสงสัยอันนี้คือน้องเขมหรือว่าใครอันนี้น้ำปิงน้ำปิงช่วยน้องเขมอยู่ช่ยพูดแทนอยู่นั่นแหละจริงๆก็ ทุกคนจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วพ่อครูปเป็นคนยังไงก็ยอมรับแต่ดยดีพ่อครูกับตัวเราไกลกันไหมพี่เก่งครับถ,ถามว่าไกลกันไหมเหรฮะจริงๆมันมีมุมม,มุม,มที่เหมือนแล้วก็แตกต่าง,อย,างอย่างที่เก่งบอกว่าม,มุมที่เหมือนก็คือความนิ่งความสุขุมอะไรแบบนีน้ใช่ทำไม,มพี่ไม่เชื่อเลยไม่เพราะว่าตอนเปิดตัว ก็เป็นพี่เก่งจะมาเลยครับคนอ่ะเหมือนแบบฟีดแบ a c ก็ดีมากนะเขาเหมือนลูกคนบอกว่าตรงคาแรคเตอร์ตรงในนิยายนี่ได้มห้ยกที่บอกเลยครับว่าพอพอเป็นมุมที่เก่งทำงานอ่ะมันก็จะมีมุมที่แบบนิ่งขึ้นสุขุมขึ้นโฟกัสเยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็จะเหมือนกับ เหมือนกับพ่อครูในในมุมมองที่แบบออกไปเจอผู้คนออกไปเจอชาวบ้านเป็นที่พึ่งของทุกคนเป็นผู้นําของทุกคนอะไรแบบเนี้ยในพาร์นี้ก็รู้สึกว่าน่าจะทําได้ดีส่วนส่วนพาร์ทที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของคอมฟอร์ตอะไรแบบเนี้ยก็ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามเวิร์กับกับตรงนี้อยู่เพราะเก่งเป็นคนที่แสดงความรู้สึกออกไปไม่ค่อยเก่งอะไรแบบเนี้ยซึ่ง เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ยากที่เราต้องไปแบบโปรเจกต์ขึ้นมาว่าตัวละครนี้มันมีความรู้สึกยังไงจริงไหมคะสแะดสดงความรู้สึกให้เเฟิร์มคะลูกจริงครับเขาเหมือนพ่อครูมากเขาเป็นคนแบบปากแข็งอะไรเงี้ยเขาชอบแบบพูดอย่างนึงแล้วแบบทําอย่างนึงแต่ไปโว้แว่คนอื่นแล้วแบบไม่บอกเราตรงๆงอะไรเงี้ยแล้ก็มีได้ยินมาบ้าง ปากแข็งแต่ใจดีหรือเปล่าเอาเราไม่สู้นี่ไงเหรอคุณก็พูดกับผมเลยก็ได้หรอไงก็พูดบ่อยอยู่นะอไปที่ตัวละครรัาเข็นจิราเข็นจิลาใกล้สักน้ริเงี้ยไปดูจริงๆก็มีใกล้มีไกลบ้างเล็กน้อยนะแต่จริงๆพูดๆไปหลายครั้งแล้วแหละเข็นจิราก็คิดว่าสรุป สัส้งงนๆง่ายเพื่อให้คนไทยเข้าใจง่ายครับลวกันอืตั้งแต่อายุยี่สิบเต็มกายออหาหมอผีถูกใจไม่มีเออมื่อคืนฝันดีหน้าตกฝันฝันว่าพบหมอผีหน้าดีออพาไปเที่ยวบนออพาไปนั่งจีจีออหรือพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนให้เธอหน่อยสิแค่นี้แล้วกันครับคนไทยยัก ไม่ไม่เกินโคต้าไม่ไม่เยอะฟังเพลงเมื่อกี้รู้เรื่องแล้วและอยากดูต่อแน่นอนติดไหมติดไม่ลิขสิทธิ์เมื่อกี้ไม่ติดเลไม่ติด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 ไม่ไม่ติดถ้าติดเดี๋ยวพี่เก่งจ่ายก็เป็นการช่วยกันเราคนไทยด้วยกันนะครับคนไทยด้วยกันเมื่อกี้ช่วยกันนะครับดันซอว์พาวเวอร์เพลงไทยใช่อย่างที่บอกว่าเหมือนก็คือเรื่องการเห็นเรกว่าเห็ดด้วยเห็นคือเห็นเวลาเห็นแล้วน้ำปิงก็เห็น คือน้ำปิงยังไม่เอ็กซ์เท่าเข็มจิราเข็มจิลาเนี่ยเขาเห็นเป็นเป็นคนเป็นแบบเป็นเป็นก้อนมวลสารเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าน้ำปิงเนี่ยจะชอบเซนเซอร์ของกลิ่นเรื่องของเสียงมากกว่าแต่ว่ามวลเอเนอร์จีมากกว่าแต่ยังไม่ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตัวเป็นตนซึ่งไม่ซึ่งก็ดีแล้วแต่ที่รู้สึกว่าเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเข็มจิราต้องรอดเนี่ยเขารอดจริงซึ่งน้ำปิงตัวเนี้ยน้ำปิงรอดจริงเพราะทา้งกองเนี่ยแต่คนอื่นไม่รอดพี่หรอ คนอื่นเจอเรื่องอะไรหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้น้องเข็มยังอยู่ที่เดิมยังไม่มีเรื่องอะไรรอดคนเดียวเลยเพระมันนั่นแหละฮะอย่างอย่างที่บอกว่าคือทุกคนประสบภัยกันหมดเหลือแต่น้องเขมนี่แหละที่ไม่เจออะไรเลยตอนนี้เข็มมีของใช่งงเหมือนกันงงเหมือนกันว่าทําไมพาะครูไม่รอดไงพาะครูโดนตั้งแต่วันแรกครับพครูประสบการณ์เราเป็นไงบ้างประสบการณ์ที่ประสบประสบการณ์เก่งใช่ไหมเอาเอาที่ที่รู้สึกเลยก็คือ คือเก่งอะมันมันมีซีนที่แบบเก่งต้องนั่งนั่งท่าเทพนมแล้วแบบเก่งไม่เคยแบบไม่เคยคือที่เห็นว่าปวดเข่าปวดเข่าเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์บ้างเรื่องจริงบ้างอะไรเนี่ยอาจจะแบบแอคติ้งเจ็บบ้างแต่พอไปถ่ายเนี่ยเก่งเรียกว่าน่าจะเจ็บเจ็บหนักที่สุดในรอบหลายปีเลย<ม>เพราะว่าเข่าบวมแล้วแบบเดิเดนไม่ได้ช่วงนั้นแล้วก็ต้องเลื่อนการถ่ายทำไปอยู่วันสองวันเหมือนกัน แล้วก็ไปให้คุณหมอดูคุณหมอก็บอกว่ามันเกิดอาการแบบฉีกขาดของตรงหัวเข่าอะไรเนี้ยเอ้ยรู้สึกว่าหลังจากนั้นก็มีคนประสบภัยเหมือนกันเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกองก็นั่นแหละฮะเป็นผู้ประสบภัยใช่ใช่ครับเราคือเกิดจากสาเหตุอะไรคะตอนนั้นเราลุ้ไหมคุณหมอบอกว่ามันอักเสบเฉยๆเลย กันแต่ยืนอยู่มันก็เป็นอย่างอ่ะใช่ใช่ซึ่งถ้าเทพพนมคือเก่งเก่งก็ไหว้พระไหวอะไรแบบนี้ปกติก็นั่งบ่อยอะไรอแต่ครั้งนี้มันแปลกแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันฮะอาจจะให้ยืนก็คือแปลว่าเนี่ยอย่าไปเล่นเขาอีกแล้วถ้าเขาเห็นคลิปนี้บนโลกออนไลน์เขาดูสองอยู่ตามมุมต่างๆเ่ะเออ ขอโทษครับขอโทษก็พยายามพยายามอยู่ใกล้น้ำปิงจะได้ไม่ต้องเจเออขออใช่ใช่ใช่เขาอยู่ใกล้หนูเขาเพอาจจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคอยดูแลอยู่ตลอดหรือเพราะว่าเขาร้ำแทนเราไปแลยตัวส่งตัวรอดจริงจริงหนูว่าคือหนูว่าส่วนหนึ่ง ก็ไม่ก็ไม่แปลกใจเพราะว่า<ม>ด้วยด้วยเนื้อเรื่องจริงๆแล้วเนี่ย<ม>ตัวพ่อครูมีจังหวะที่ต้องแบบซัพพอร์ตเราในด้านจริงๆล้วก็รู้สึกว่าเขาเองก็เหมือนเป็นดวงซัพพอร์ตเราที่เหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนพ่อมันจะมาหาเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นเขาที่เอฟเฟกไปด้วยอะไรเงี้ยครับ<ม>ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมไม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลน,นอ้องแบบอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่เราก็ พยายามดูแลกันเป็นพิเศษตลอดช่วงเวลาที่ออกกองเพราะว่ามันออกไปในสถานที่ใหม่ๆเรื่อยๆสถานที่มันมีมันมีจริงอยู่แล้ว่มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันอาจจะเป็นตพพื้นที่อะไรใดๆมาก่อนก็ดูแลกันอย่างเต็มที่พกของดีทุกวันตอนนี้กระเป๋าเปิดไปนี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากพระใดๆหรือว่าของถังของแบบที่ช่วยเสริมมงคลอะไรเงี้ยแต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะได้ดูกันลูกเตอร์บอกแฟนหน่อยว่าไปรอชมด้วยค่ะ ได้ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็น EP ีแรกที่รู้สึกว่าอยากจะลุ้นไปพร้อมกับทุกคนนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆนะครับที่เป็นแฟนนิยายนะครับก็บางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเคยอ่านมาแล้วแบบถ้าดูแล้วแบบภาพในหัวมันจะซ้ำไหมอะไรแบบเนี้ยเก่งอยากบอกว่าคือแต่ละซีนะคือแบบเราครีเอทแบบตามในนิยายแล้วก็ มีซีนที่แบบเพิ่มเข้ามาอีกบอกเลยว่ามันมันสนุกยิ่งยิ่งขึ้นแน่นอนครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆนะครับที่ไม่ได้เป็นแฟนนิยายนะครับที่เป็นพี่ๆที่แบบดูซีรีส์อยู่แล้วนะครับก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบดีมากๆเลยใทุกคนได้ดูกันครบรถเลยทั้งความกลัวความแบบความแบบความรัก ความแบบความตลกความฮาอะไรแบบเนี้ยครบรถเลยครับแต่ได้ดู EP ีแรกเมื่อไหร่นะคะพร้อมกันเมื่อไหร่นะคะดู EP ีแรกนะครับวันที่9สิงหาคมนะครับดูสดทางช่องวัน31เนะครับเวลา3ทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังทางไอชีนะครับเวลา4ทุ่มครึ่งครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ Welcome to Star Society